มีราคาเท่าไหร่แน่อันนี้ สิบ สิบเอ็ดพัน สิบเจ็ดพัน แล้วก็เศร้าสองพัน เอาจอกใหญ่ไปเลยเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
น้องหม่อมสิได้กินอิ่มๆไปเลยทุกคนเลยโอ้ มื้อนี้ สู่ชีวิตทุกคน จอกสีชมพูอีกแล้ว <laughs> ใช่ <laughs> อาเซีย ก็โอเคนะทุกคนเนาะ
โดย
สวัสดีน้องม่อม
สบายดี
<laughs> มาหอดจอดถึงเซเว่นแล้วเนาะ
โดย
ครั้งแรกบ่นี่
โดย
เออ ได้เห็นเซเว่นเนาะ
โดย
<laughs> หลังจากเราออกมาจากตลาดเนาะน้องละ
โดย
ก็สิมาเซเว่นต่อทุกคนเลย อยู่ที่สามเหลี่ยมเซโนเนาะ
โดย
ปะปะปะเข้าไปน้องละโอ้เซเว่นอยู่ลาวทุกคนเลย น้องหม่อมเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อ ก็สิพาเพิ่นมาเนาะผู้หิวกะจีปะเตนึง <laughs> อ้าแต่ฮ้อนฮ้อน เข้าไปเย็นๆก่อนเนาะ น้องหม่อมสิกินหยังเด้น้องหม่อมนี่ ไป โอ้ ไปเข้าไป โอ้ยเย็นเด้น้องหม่อม เย็นเด้ <laughs> ไปย่างย่าง โอ้ โอ้เลาะเบิ่งมีหยังแน่ เด้อ หาซื้อหยังกินรองท้องก่อนน้องหล่ะเพื่อเราไปฮอดร้านกับข้าว อยากข้าวได้ เจ้าสิกินหยังฮึ <laughs> กินน้ำเย็นๆบ่อัน เจ้าเคยกินบ่โค้กปั่นน้องหล่ะ บ่เคยกินบ่
โดย
กินบ่เอ่ยสิกดให้
กิน
เนาะนี่ทุกคนเลย โอ้ <laughs> อ้าเด้อ มีราคาเท่าไหร่แน่อันนี้ สิบ สิบเอ็ดพัน สิบเจ็ดพัน แล้วก็เศร้าสองพัน เอาจอกใหญ่ไปเลยเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
น้องหม่อมสิได้กินอิ่มๆไปเลยทุกคนเลยโอ้ มื้อนี้ สู่ชีวิตทุกคน <laughs> จอกสีชมพูอีกแล้ว <laughs> ใช่ เอาสีหยังน้องล่ะ มีสีชมพู มีโค้กกับอันสตรอเบอรี่ เอาอันใดน้องล่ะ หึ เอาอันใด
ยังบ่รู้
อยากกินสีหยังจ๊ะ ฮะ เอาเอาสีชมพูบ่แซ่บได้สีชมพูกะ
โดย
เนาะ
โดย
เออกด กดน้ำให้น้องหม่อมก่อนเลยทุกคน เสียงไม่นิ่งเย็นเลย ไม่แข็งโคตรน้องละโคตรหอม เออตัวนี้กดง่ายแน่ คนกำลังมีความรักต้องให้กินสีชมพู อ่าคือเอา เอื้อยกินหยังเด้เอื้อยนี่ เอื้อยเอาจอกหน่อยดอกเอื้อยเดี๋ยวเอื้อยกินบ่เบิด จอกสิบเจ็ดพันทุกคนเลย เอาสีหยังเนาะ เอาสีชมพูคือน้องหม่อมแหละเนาะ เรียบร้อย <laughs> ซนซนซนน้องหล่ะซนเย้ ป้าไปเบิ่งขนมป้าบัดนี้ เจ้าสิกินขนมยัง อ้าวเสมออีชู โอ้ทักทายกล้องแน่เสมอ
โดยสบายดีเด้อป้าอีกอย่างกันนะมาแบบตั้งก็
กินน้ำบ่กินน้ำบ่เอาไปกดเอาไป
อีกอย่างนะให้ปรากฏน้ำอีก
อืม
เฮ็ดได้
อืม
ป้านางน้องมอมกับมา
เจ้าสิกินยัง
โอ้ข่อยนี้สิกินกาแฟได้แหละเลี้ยงเขาบ่นี่นะ
อืม กินโลด เออเออเลี้ยงหรอก
ป้าคือจะมาใจดีแท้โน่
น้องหม่อมเลยเลี้ยง
นางมอมอะไรยังไงนะอ้าโทรศัพท์
โอ้ยโทรศัพท์ก็กระจีปะเตได้
เบิ่งมันจะอ้า ถ่ายน้องมอมกันซะเนาะ เบิ่งเด้อเสยเด้อตามมือกัน
ธรรมดา
ขอเซ็กกล้องก่อน ดีใจปะน้องอ่ะ
ใจ
กินยัง
สุดๆเลยเพิ่นว่า ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทางพนักงานเพิ่นเอาเพิ่นว่าอีหยัง ในห้องโอ้โห มันดอกตอนในเมือง แล้วก็พูดว่า
เออ
เพิ่นเอิ้นอีหยังหั้นนะ เอาเอาบ่ได้มีถอเอออยู่นะเพิ่นเนาะแต่อยู่เพิ่นก็คือแบบใจฮ้อน
อืม
เดี๋ยวกินเลย
ยังบ่ทันจ่ายเงินเนาะใจเย็นๆกินก่อน
ถ้าจะจ่ายเงินได้กินก่อนเลย โอเค โอเคเดี๋ยวจำมือสี่คนเอาแล้วก็สิไปอ่ะ กินเลยเนาะ โอเค
ไปน้องม่อมพี่น้องม่อม
เดี๋ยวฉันมาเรียกเขาบริษัทเขาก่อนนี่ค่ะเรียกก่อน
ใส่ว่า นี่น้องหลาพี่ แถวขนม อยากยัง ฮะ อยากยังน้องหละ
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
อยากกินยัง อู้ของกินได้เลือกบ่ถึก
ของฟรีค่ะต้องกดหลายๆ อันนี้เจาะน้อยโพดเอาเจาะใหญ่เพราะอย่างไรเอาเจาะ
ใหญ่กว่านี้มีบ่
มีอยู่เจาะสามหา สามสอง
เดี๋ยวซื้อนี่ให้น้องหม่อมเพิ่นกินก่อนน้องหม่อม
บ่เอาเอาง่ายๆซะไปว่าให้เจ้ามาอันนี้ก็มันเย็นเถอะนะ
บ่
เออ
ไปซะไป เอาขนมปังบ่น้องละเอาบ่ขนมปัง
กดปิดอะไรกัน
รวมเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> กำลังมาที่เคาน์เตอร์เนาะเอาเอายังเอาอันใด
แล้วก็ เอา มาโช
เด้อเอานั่นบ่
เอาอย่างวันนี้เอาหมักอะไรบ่หมักอันนี้บ่
เด้อเอาแซนด์วิชบ่
เด้อเคยกิน
แม่น
เลย โอ้แต่สีแบบเอาอันโอวัลตินหรือว่ากาแฟเนาะกินกับเนาะ
เพิ่น เพิ่นมักเลยจ้ะ
แล้วหมักมานี่ค่ะนะน้อง
โอเค อ่ะจ่ายเงินก่อนทุกคนบัดนี้
มียังนี่นะ ไปถ่าย อี พี สองป่ะ
จ่ายเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไปลงหม่อมมานั่งอยู่นี่เย็นๆสักหน่อยทุกคนเลย ปะ ผู้ดีเบิด แสนกีบทุกคนเลย เกือบสองร้อยกว่าบาทเนาะ โอ้โห ไปน้องหม่อมปะนั่งโต๊ะนั่งกินน้ำเย็นๆกันน้องละ หายเศร้าเมื่อยกันแล้วเอื้อยนี่เมื่อย <laughs>
บ่แม่นว่าอันน้องหม่อมเมื่อยเนาะ
เออ
สาวหลานหน่อยเมื่อย
เอาแนวรองท้องให้เพิ่นอยู่เลยนั่งกินขนมก่อนเนาะน้องละ
เลย
ออกจากนี่จังพาน้องเพิ่นไปกินข้าว
ไปกินข้าวอีก
อืมน้องยังบ่ได้กินข้าวเช้า
ป้าข่อย แต่คือผ้าโหด
ดีใจแฮง
แต่คือผ้าน้องเห็ดโหดใช่ปะ ผ้าน้องกินข้าวกินน้ำสาลาหน่อยก็โพด
<laughs> กินซีมซีมเบิ่งดูน้ำนะ อ้าวเสมยถามพนักงานได้เพิ่นเขาเจ้าเอิ้นหยังน่ะนะ
อ๋อข่อยยังไม่ทานข่อยบ่ได้กินตัวนั้นข่อยบ่ทานได้ ข่อยได้อาจจะถามก็จะอาจจะถามเขาจะสิว่าโอ้ยมันนอกแท้สิว่านั่นนี่แหละ
โหแท้ เนาะแนวนั้นบ่
เบิ่ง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 โอเคเนาะ
อ้าวก็ก็เฮาบ้านนอกเลยซะเนาะ
เอานั่นแหละก็ยังว่าพอมันนอกมาหน้านั่นแหละก็เลยบ่กล้าถามเก็บกดเอาดีกว่า
อืมซีมซีมน้องละรสชาติเป็นอะไร
ป้าดเนาะเป็นจังได๋แหละ ข่อยก็ซิมเนาะข่อยก็บ่ได้กิน บ่ได้กินอัน
อืม
แต่โดน
นางเอกได้มื้อนี้นะ
ข่อยแสนหาสาระหน่อยก็บ่ได้สาระหน่อยปิดเน็ตอีกใส่ข่อยแฮง
โอ้ยข่อยหลังเลยข่อยยิงได้เดี๋ยวนี้นะเมยเอ้ย
อืมโหโหเนาะ
เสมยเสมยติดต่อบ่ได้ทุกคนเลย <laughs> หลังเลยยิงก่อนนะ
จนมาพอในเซเว่น จนพอเซเว่นว่าโปะโผไปซื้อสับสองสองสอง
เฮ้ย บ่ให้ไผไปนำเนาะ
เลย
ไปสองคนพอ
อืม เป็นความแซ่บให้ ให้เบิ่งให้โทรศัพท์หน่อย
แซ่บบ่น้องล่ะจกออกมาให้เพิ่นเบิ่งด้วยค่ะ
ว้าเสือในข่อยเอา
แถมเสือพร้อมได้
แถมเสือบ่ เลย
เออ
แบบได้เด้โทรศัพท์ข่อยนี่เนาะ
รุ่นเทคโนนะ
อ๋อ
อืม
เทคโน
ราคาสามพันห้าตามงบที่อ้ายเพิ่นให้มา
บ่ไอ้เพิ่นให้สามพันห้าอ๋อ
อืม แม่น
สีบลูเอ้ยสีเหล็ก
สีสีดำได เคส
เคส
อืมเคสเนาะ
อ๋อพูดนะ หนุ่มไทยใจเกินร้อยหนุ่มไทยได้ซื้อให้มันบ่
แม่นหนุ่มไทยใจเกินร้อย <laughs> ใช้ขนมที่เจ้าเลือกมานะ กินได้บ่หรือแนวใด
ยังอยู่
ยังอยู่ ถามมากินอยู่เฮือนบ่หรือแนวใด
อันน้องม่อมเพิ่น
โดย
เออ
น่ะสิบ่นั่นดอก
เบิ่งนี่เพิ่นน่าสิเมื่อฝากเอื้อยเพิ่นอันหนึ่งเด้เพราะว่าเพิ่นหยิบสองอัน
บ่ อัน สาระน้อยเพิ่นบ่เห็นดอก
ฮะ
เอาโทรศัพท์ข่อย
เอ อเสื้อ <laughs> โหดแท้นะ เนียนเนียนกิ๊บเลยเสมอ
โทรศัพท์ข่อย โอ้ยใช้สายข่อยก็บ่มีลิ้นเป็นอยู่บ่น้องล่ะ เป็น อ่ะลอง
เห็นเป็นว่าน้องเคยดิ้นอยู่เนาะ
แบบคือเน็ตอีหยัง Facebook อีหยังตั้งเรียบร้อยบ่สาระน้อย
แม่นเพิ่นตั้งให้เลย
โธ่
เดี๋ยวเมื่อฮอดเฮือนก็จั่งสิเอาเฟซอ้ายเพิ่นเข้าให้
โอ้ เอาง่ายๆคือเจ้าก็หากะซื้อให้น้องเพิ่นแล้วก็ออกมาเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ ก็บังเอิญเห็นกับข่อยเลยเนาะ
เพิ่งออกมาเลย แม่นแม่น
อืมบังเอิญแฮงคักเลย
โอ้ยคันข้อยปิดอันเปิดเน็ตเจ้าก็น่าสิไปพ้ออยู่ร้านโทรศัพท์พู้นแหละ
บ่บ่บ่น่ะมันเป็นนั่นแหละพวกเจ้าข่อยก็ไปนำ เจ้าก็เลยฟิตเนสเด้ เจ้าก็เลยฟิตเนส เอาความจริงใด สางผมก็บ่บ่แม่นดอกบ่อยากสางผม
อืม
ผมข่อยอันนั้น มัน มันลมพัด
จะได้ต้องล้างน้ำนะ
น้องม่อมไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะน้องม่อม
รสชาติเป็นนั่นแหละ หอมเนาะ
โดย
น้องม่อมทันได้กินข้าวเที่ยงแล้วน้องม่อมอีกเนาะ
ยังบ่ทันกินนะ ข้าวเช้าน้องหม่อมนะ
เออข้าวเช้าน้องลืม ตอนนี้ทันได้เที่ยงเนาะลืม ข่อยยังเลิกกว่าน้องม่อม
ตื่นเต้นดีใจแฮงน้องหม่อม
โทรศัพท์แล้วก็ อ่าเสื้อได้สั่น
โอ้
บ่ได้มีหยังบ่เขาเจ้าแทนเป็นแหน่น้องม่อม
แถมแต่เสื้อได้
แทน
แล้วก็ใส่หูฟัง
จะแปะเขียนข่อยจะแปะบ่
ประมาณนี้
ดูหนูแล้วน่าจะแปลก แปลกบ่เห็นข่อยซะบ่
<laughs> หัวอย่างเดียวน้องหม่อมนี่ อารมณ์ดีเด้น้องหม่อมมื้อนี้นะ
จะลมกับผู้บ่าวคนนี้ชื่อโทรศัพท์ให้ข่อยให้เจ้านี่แต่โดนแล้ว
ฮอดแล้วบ่อาทิตย์น้องล่ะ
ยังอยู่
ใกล้แล้วเนาะ
โดย
ประมาณ บ่อาทิตย์ก็น่าสิเกือบเลยล่ะเนาะ
โดย
อืมนะลมต่อไปบัดนี้
โดย
<laughs> สิคุยกันทุกมื้อได้บัดนี้เนาะ มีโทรศัพท์เลยเด้ซะ
โดย
เออถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ใจเกินร้อยเนาะ
โดย
ร่วมกันยังบ่ฮอดทิศก็ถือว่าซัปพอร์ตน้องหลายอย่างเลยเนาะ
โดย
ทั้งเงินใช้แล้วก็ทั้งโทรศัพท์
จะมีบิ๊กบ่สาระน้อย
บ่ได้บ่มีใดเจ้าสิเฮ็ดหยัง
โอ้ยบิ๊กกับบ่มีเนาะบิ๊กจะมีบ่ล่ะเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวบิ๊กเจ้ากับบ่มีกับบ่มี
อืมเย็นสดชื่นมีแฮง
โดย
หวานๆเนาะหอมๆเนาะ
โดย
ใช้ข้าวจี่ปาเตกินได้บ่หรือยัง
ยัง
<laughs> อีหยังก็ยังน้องหม่อมสงสัยสิมาต้อนน้องแอนนานะนี่นะ
อันนี้ป้าอันปาเต้นี่ก็บ่กิน สิเป็นหยังคือบ่กิน
โอ้ยน้องออกกล้องอยู่ซะเสมยเพิ่นก็สุภาพแหน่แล้วบ่เนาะน้องอายน้องออกกล้องอยู่
ฮะ โอ้น้องไอ้ก้อง
เออ
โอ้ยน้องก็เดียวอีจังโดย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 
<laughs> ครั้งแรกบ่น้องละที่เข้ามาเซเว่นนี่นะ
โดย
อื
ความรู้สึกเป็นจั่งใดเข้าเซเว่นครั้งแรก
ม ร้อนหรือหนาว
ร้อน <laughs>
ร้อน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งจากเสื้อเนาะหนาแฮงเลยทุกคนเลย
<laughs> กะเชิงสิหนาวเนาะขนาดอ่าบ่เช็คกะยังบ่ได้หนาว
<laughs> อืม
ก็ยังโหดแบบนี้หั้นนะ
ครั้งแรกที่ว่าทางน้องเพิ่นได้มาเซเว่นเนาะ
โดย
อืม
ทางน้องเพิ่นก็บ่เคยมาเลาะตลาดเซโนได้เสมอเอ้ย
เพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นเป็นสาวบ้านๆเนาะบ่ค่อยไปไสอยู่แต่บ้านกับนาแม่นบ่
โดย
บ้านคักบ้านแน่เนาะเราก็ยังบ่ได้ไปทางใด
โดย
เอออืมๆๆแม่นๆ
บ่ติเดะเพื่อสิออกมาก็ขี่รถไถหัวไสหัวสั่นหัวคอนเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมแล้วแล้วบ่เข้านาจ้ะน่ะ
ยังอยู่
คือยังยังโดนแท้
ถ้าผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยอยู่น้องหม่อมบ่
<laughs>
เพิ่นสิมาเกี่ยวซอยอยู่บ่
บ่
เออส่งกำลังใจมาให้อย่างเดียว
โดย
<laughs> สู้ๆน้องหม่อมวะ
โดย
<laughs> อ่ะก็โอเคนะทางเอ้ยสิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
เดี๋ยวจะสิอายกินยังบ่ลง <laughs> เดี๋ยวเราออกจากเซเว่นนี่จังไปกินหากินข้าวเนาะ
โดย
แล้วก็จังเข้าเมื่อบ้านเข้าเมื่อส่งน้องหม่อมแล้วมานอนดินโทรศัพท์คุยโทรศัพท์แล้วบัดนี้
โดย
เหาะเลยเนาะ
<laughs> โดยโดยอ่ะสบายดีเด้ออ่ะสบายดีเนาะ
สบายดี
อาโธ่